แล้วเราก็มาถึง อี พี ที่สี่ ครับ Shooting Your Food Photograph อี พี เนี้ยเราจะมาพูดถึงการถ่ายภาพด้วยสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android ก็สามารถถ่ายภาพอาหารของคุณให้ดูน่ากินหรือดูน่าสนใจได้มากขึ้น ในเมนูถ่ายภาพเนี่ยจะมีฟังก์ชันอะไรต่างๆ เดี๋ยวเราจะมีเทคนิคมุมในการถ่ายภาพ ในมุมด้านข้างและมุม top เนี่ยจะมีเรื่องราวในภาพที่แตกต่างกันออกไป เดี๋ยวเราจะทำให้ดูกันว่าในมุม สี่สิบห้า และมุม top เนี่ยแตกต่างกันยังไง อาหารจะน่าสนใจมากขึ้นยังไง เราไปดูกันครับ ผมจะเข้าไปที่เมนูถ่ายภาพ แล้วก็จะเลือกโหมด Portrait ในโหมด Portrait เนี่ยจะมีมุมที่ทำให้อาหารเนี่ยไม่ผิดรูปร่างมากเกินไป ถ้าเปิดมาในโหมดกล้องถ่ายภาพเนี่ย โหมด Photo มันก็จะขึ้นมาให้ก่อน แต่ผมจะไม่ใช้โหมดนี้ เพราะว่าด้วยภาพเนี่ยมันจะดูกว้างมากเกินไป แล้วก็สัดส่วนของ อ่าตัวอาหารเนี่ย ถ้าเข้าใกล้มันก็จะผิดเพี้ยนในเรื่องของพวกจานหรือ อ่าภาชนะอะไรก็จะผิดเพี้ยนไปตามไปด้วย ผมเลยเลือกใช้โหมด Portrait เพื่อทำให้ภาชนะดูไม่ผิดเพี้ยนมากเกินไป แล้วก็ในมุมถ่ายเนี่ยมันจะมีทั้งสองมุม แต่ผมจะถ่ายมุมให้ดูก่อนคือมุม สี่สิบห้า องศา เราจะเลือกถ่ายได้เลยว่าเราจะถ่าย crop ให้เห็นองค์ประกอบทั้งหมด หรือจะถ่ายกว้างให้เห็น prop รอบข้างด้วยนะครับ เราต่ำมาอีกนิดนึง คือการทำให้มุมมันต่ำลงมาในมุม สี่สิบห้า เนี่ย มันจะทำให้อาหารดูเยอะขึ้น หรือถ่ายเข้ามาใกล้ขึ้น อาหารก็จะดูเด่นมากขึ้น ถ้าองค์ประกอบด้านข้างไม่ได้ เล่าเรื่องราวในภาพไม่ได้ เราก็ต้องขยับ อ่า ให้เข้ามาอีกนิดนึง อ่า เมื่อได้องค์ประกอบในแนว สี่สิบห้า องศาแล้ว ในแนวตั้งแล้ว เราลองมาถ่ายในแนวนอนดู อ่ะ คุณก็จะขยับได้ ขยับจนกว่าที่คุณจะพอใจอะครับ ว่าคุณอยากให้ภาพของคุณมันเห็นอะไร หรืออยากให้ภาพของคุณมันออกมาในรูปแบบไหน มาถึงอีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมยอดฮิต มุมเนี้ยจะเล่าเรื่องราวได้มากที่สุด เพราะว่ามันจะเห็นองค์ประกอบทุกอย่างบน บน background หรือบนโต๊ะที่คุณเลือก อืม อย่างอันนี้เรายกตัวอย่างให้ดูคือว่า คุณพิมพ์ฝันได้เลือก background มาที่เป็นสีเข้มเพื่อตัดกับ จานและเพื่อตัดกับตัวอาหาร นะครับ ถ้าเราดูจากในกล้อง คุณก็ลองขยับเลย ถ้าองศามันยังไม่ได้ มันยังเห็นไม่ไม่ไม่ได้มากพอ ก็ลองขยับดูเอา เป็นเทคนิคในการจัดวางเพื่อเปิดมุมรับมุม อ่าไม่ได้ก็คุณก็ค่อยๆขยับครับ ไม่ต้องรีบ ก็ยังอยู่ในโหมด Portrait เหมือนเดิมครับ ผมก็จะเลือกถ่ายประมาณนี้ หรือหมุน หมุนเพื่อให้ได้องค์ประกอบที่สัดส่วนที่คุณพอใจก็หมุนไป อ่า เรียบร้อย หรือถ้าเป็นแนวนอน ก็ขยับมา หรือถ้ามุมด้านเนี้ย มัน มันยังมืดอยู่แบบ อ่า มันยังมืดแบบที่คุณไม่พอใจอ่ะ คุณก็สามารถ ใช้กระดาษ สีขาวเพิ่มเข้ามาได้ อย่างนี้ครับ เข้าใกล้ได้ครับ แล้วก็ค่อยไปจัดการเรื่องการครอปภาพทีหลัง ประมาณนี้ครับ เรียบร้อย ครับ จบไปแล้วครับ อี พี สี่ กับการเลือกมุมในการถ่ายภาพอาหาร ไม่ว่าจะเป็นมุม สี่สิบห้า องศา หรือมุมท็อป ลองไปฝึกถ่ายดูครับ ลองไล่ดูตั้งแต่ อี พี แรก จนมาถึง อี พี นี้ แล้วก็ลองทบทวนดูว่าการถ่ายภาพของคุณมีการเปลี่ยนแปลงยังไง แต่ผมเชื่อว่าสวยขึ้นแน่นอน ส่วน อี พี สุดท้ายห้ามพลาดนะครับ อี พี นี้ จะบอกถึงเรื่องการปรับแต่งภาพ การครอปภาพ ให้ดูน่าสนใจยิ่งขึ้นไปรอชมกันครับ